ยากแล้วใครเขาลื้อแล้วเขาลื้อแล้วเขาถมแล้วก็มาตั้งไหมมันสิยากเพียง
แม่นจ้ะมันก็บ่รู้กันเนาะ
เป็นสะดวกเนาะ
คัน
แม่นเพราะว่าตรงนี้มัน
คัน
มันไกล
คันสิเว้าให้มันมีปัญหาน่ะมันยาก
ความจริงอ่ะ
สมมุติว่าอยากถมดินนี่ลื้อซะก่อน
ได้ได้ทึนไปทึนกระถมดินแล้วเขากระปุกไม้เนี่ยนะเขาก็ได้ขายไม้อีก
ถมแล้วจังมา ตั้งจังมาปลูกใหม่ ก็เว้าง่ายๆแน่นั่นมันก็ง่าย
จ้างเป็นหมื่นเลยที่จ้างสามคน
เออฮอตลังกะสี
อันนี้อันนี้ก็คนละพันกว่า
ตัวนี้แปด
จ้าง
ถ้าได้สร้าง
ได้
ร้อย
ไม่อีกก็เป็นพันกว่า
เพื่อ
ตัวนี้แปดไม้
เพื่อความสะดวกแบบนี้ละร้านค้ากริมทางเนาะ
อืมนี่
เราก็ต้องเสียสละจ้างกันแม่บอกประเด็น
บ่มาง บ่มางกระถอยลงไปพุ่น
ห้อยก็มั่งมันสิยากเพียงมั่งมันสิพ่อมือบ่
แม่นจ้ะมัน
อืม
มั่งแล้วก็เอาโจมนี้ไปไว้บนไม้ถมแล้วแหละปรับได้ที่แล้วก็เอามาตั้ง
มันบ่ได้ยาก
เขาว่า
ใหม่
ทมทั้งพุ่นก้อนแล้วก็เฮาจะยับลงไป มันง่าย
บ่แล้วมันก็บ่แล้วคือเก่าเลยมันก็ถอยยากเลย
มาแล้วมันก็บ่เพียงเดียวแหละมันก็บ่งามแล้วเนาะกับถมเพียงไรงาม
จนถมแล้วพุ่นแหล้ว
เดี๋ยวจังเบิ่งมื้ออื่นจ้ะ
ขึ้นมาเลย
เบิ่งก่อนว่าดินมันสิมาหลายปานใดหั้นนะ
มันข้าง
ติดต่อรถมาแล้ว
ขึ้นมาให้เห็นเห็นลุง
เนาะ
มัน
พลวานบอกเราบอกน้ำหมู่บ้านนี่นะ
มันดินดำร้อยรถนี่มันบ่ได้ได้เท่าใดได้อันนี้นะมันสูงขนาดนี้จะว่ามันสิเบิดจักคิวนี่
ก็ให้ฟังละสอง ฟังคุณสอง
บ่มันจะเพิ่มเงินของหนูอีกต่างหากไงแต่มันเพียงไปเลยไง
รถหนึ่งน่ะมันบ่เกิน สามคิวสี่คิว
ถมแล้วก็ดีคุณหอน
เพราะมันเป็นดินของหนูอยู่แล้วก็เลย
แม่นอยู่ถมโลดถมไหลทั้งเจ้านะให้มันเต็มไปหมดเลย เนาะ ถ้านี่ก็ได้เย็บลงไป
อันนี้หนูค่อยคุยกันจ้ะอันนี้ก็ไม่ยากดอก
อืมแม่น
มันง่ายแต่ถึงเวลามันพุ่นละ
แม่น
เดี๋ยวได้เพื่อความเพื่อความสบาย
ถมโลดแห้งคักคุณแห้งเพียง
อืม
เฮาย่างเฮาเดินกับบ่แน่เนาะ
เอาเลยเย็บลงไปเนาะ
เพราะว่าดินอยู่แล้วมันหนูต้องถมอยู่แล้วล่ะทำแต่ว่ามีโอกาสก็ต้องถมไปเลยนะ
แม่นถมโลด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอากาอิของเราด้วยนะคะ